คุณผู้ชมคะก่อนเบรกเราได้พูดกันถึงเรื่องสารอาหารสงบผ่อนคลายนะคะในชื่อ Easy แล้วดรยุ้ยก็บอกว่ายังมีอีกนะคะในชาเขียวมีสาร ECGC ถึง 75%
ใช่
โอ้โหมันเยอะขนาดนั้นแล้วมันคืออะไรเขาขอถามก่อนเลยสาร ECGC เนี่ยค่ะ
ก่อนจะถึง EGCG นะยุ้ยจะบอกว่าวิธีกิน Easy ของยุ้ยกับของพี่เปิ้ลไม่เหมือนกัน
เอายังไงคะ
พี่เปิ้ลเอาไปกินก่อนนอน
พี่กินก่อนนอนเพราะพี่อยากจะช่วยให้แบบว่าสมอง
ให้หายเครียด
ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรแล้วจะได้แบบหลับสบายค่ะ
อายุกินตอนเช้า
ทำไมแล้วไม่ง่วงเหรอคะ
ไม่ง่วง มันไม่ได้ทำให้ง่วง
มัน
มันทำให้เรารู้สึกดี
ฟิน
ยุ้ยจะได้ไม่ต้องไปกินใครอ่ะก็กิน
สดชื่น
Easy ไป
<laughs> ก็กินต่างกันเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรทานเวลาไหนก็แล้วแต่ตัวเองต้องการค่ะตอบคำถามพี่ได้ยังค่ะ
ใช่ ค่ะ EGCG Epigallocatechin gallate
โอ้
ก็จะเป็นอย่างนี้อะค่ะตัว
EGCG ค่ะตกลงว่ามันเป็นสารออกฤทธิ์ที่มีงานวิจัยไหมคะ
ใช่ มีงานวิจัยแบบเยอะมากค่ะโดยเฉพาะงานวิจัยในเรื่องการต้านมะเร็งเดี๋ยวยุ้ยเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ
ยุ้ยจะต้องมีที่มาหมดอะ
ค่ะ
10 กว่าปีก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ตั้งสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยของแม่ฟ้าหลวงใหม่ๆเงี้ยยุ้ยก็จะมีหน้าที่หนึ่งที่ทางอาจารย์ธรรมที่วัดมอบหมายก็คือซึ่งเป็นคณบดีผู้ก่อตั้งนะของแม่ฟ้าหลวงของชะลอวัยแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
การมอบหมายก็คือท่านให้ยุ้ยไปคัดหนังสือพี่เปิ้ล โดยการที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีงาน FOM อยู่ที่เขาเล่นคาสิโนลาสเวกัส
ลาสเวกัสค่ะ
แล้ว ทางมหาวิทยาลัยเขามีทุนในเรื่องของ ออกค่าเรียนให้เราแต่เราออกค่าเครื่องบินกับอะไรนะค่าที่พักเอง
พี่จำได้เพราะพี่ขอคุณยุ้ยไปด้วยเพราะว่าสนใจนะคะ
ยุ้ยก็ตาม แล้วก็ยุ้ยกับพี่เปิ้ลกับพี่สาวยุ้ยไป
ค่ะ
คราวนี้
เรื่องคัดหนังสือดร.ยุ้ยก็ชอบเลยสิคะ
ชอบค่ะ
ค่ะ
ก็คือแบบ การบรรยายเราต้องฟังอยู่แล้วเพราะว่ามหาลัยจ่ายเราก็ต้องทำสรุปอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเรื่องการคัดหนังสือมันจะอยู่บูธด้านนอกเราก็ไปบูธที่เดินฟรีมีวันหนึ่งยุ้ยก็ชวนพี่เปิ้ลไปเดินบูธนี้เขาพูดถึงงานวิจัยค่ะในเรื่องของการเอา
ค่ะ ค่ะ
EGCG จากชาเขียวมาร่วมบำบัดมะเร็งตอนที่ทำปริญญาเอกเรื่องเบาหวานเนี่ยอยู่ใช้แลบ ที่คาโกชิมะที่ฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแล้วเราเองก็อินกับชาเขียวมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
พอไปอ่านงานวิจัยที่เราเดินดูบูธอะ เราพบว่าเขาใช้ EGCG อยู่ที่ 75% ขึ้นไป
สูงมากนะคะเพราะจริงๆที่ไหนๆเขาก็ไม่ได้ใส่ขนาดนี้
สูงมาก ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยุ้ยก็พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยยุ้ยก็ติดต่อไปที่ญี่ปุ่น อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์เขามาขายก็บริษัทชาเขียวที่ดังมากยุ้ยบอกเขาว่าอยากได้ EGCG 75% เขาบอกว่าในท้องตลาดที่เราแบบดื่มอ่ะมันมีอยู่ประมาณ 2% ก็คือสารออกฤทธิ์ตัวนี้เนาะ 75% เนี่ยเขา
ทั่วๆไปเนี่ยเหรอคะ 2% เหรอคะ
ใช่เขาบอกว่าเขายังไม่เคยทำยุ้ยก็บอกว่างั้นยุ้ยขอทำเฉพาะให้เราเพราะว่าเราอยากกินไง
โอ้
แล้วเราก็คิดว่ามันมีประโยชน์แล้วเราอ่านงานวิจัยแล้วเราแบบอินไง
อืม
เราก็เลยสร้าง
ค่ะ
Defini Green Tea ขึ้นมาที่ EGCG 75% น่ะ แล้วเราก็ดื่มทุกวันก็สั่งเขาสกัด
อ๋อ
คือเขาไม่มีขายเราก็สั่งเขาสกัดสั่งได้
ค่ะ
คือเราต้องการตรงนี้เราก็บอกว่าสกัดให้หน่อย 75% คราวนี้เนี่ย มันมีงานวิจัยเรื่องมะเร็งเยอะมากเลยค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะดร.ยุ้ยเนี่ยเป็นคนที่หนีบกระป๋องตลอดเวลาทั้งวันเนี่ยค่ะถึงจะถามเขาว่าทำไมเขาถึงจัดการกับสมองเขาได้เรื่องของเนี่ยค่ะเขาก็จะ
อ๋อใช่ อันนั้นชาล้างพิษ
พกตลอดนะคะ เขาก็พกตลอดเลยเขาก็สามารถที่จะ
ใช่ ยุ้ยก็หนีบไอ้เนี้ยซองเนี้ย
ค่ะ แล้วก็หนีบซองนี้ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่
ในชีวิตของดร.เขาจะมีแต่ชาชากันอยู่ตลอดเราก็สงสัยอ๋อมันมี EGCG 75% นี่เอง
ยุ้ยไปเมืองนอกเนี่ยยุ้ยยอมจ่ายเงินซื้อน้ำร้อนเนี่ย
นะคะ เนี่ย ยอมซื้อน้ำร้อนเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ชงทานเพราะมันพกสะดวกเราทำแบบนี้เราไปไหนเราก็เอาไปได้ด้วยนะคะแล้วก็หอมค่ะ
ใช่ค่ะ
หอม หอมแล้วก็ขออนุญาตนะคะคือสักนิดหนึ่ง มีความหวานอยู่นิดๆแต่ว่าไม่ได้มีน้ำตาลนะคะ มันเป็นสารแทนความหวานซึ่งเป็นงานวิจัย ว่าปลอดภัยนะคะสารแทนความหวานอันนี้ค่ะเห็นคุณยุ้ยดื่มพี่ก็นับจากนี้ไปพี่ก็จะต้องทานชาด้วยแล้วค่ะค่ะตลอดเลยทีนี้อยากจะชวนทุกท่านมาดื่มกันนะคะชาเขียวของเราใน
เดี๋ยวยุ้ยเล่างานวิจัยให้ฟังก่อน
มีสารอะไรบ้างและมีงานวิจัยอะไรบ้างคะ
คือตัวในชาเขียวเองอ่ะมันไม่ได้มีเฉพาะ EGCG นะมันมีอีกสารตัวหนึ่งคือควอซิติน
ชิมหน่อยนึงชิมหน่อยนึงเพราะว่าจริงๆเขาหอมแล้วกำลังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลย
ซึ่ง ชิมด้วยเหรอ อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
คือประเด็นก็คือมันมีควอซิตินค่ะซึ่งมีงานวิจัยมะเร็งเหมือนกันแต่ว่ายุ้ยจะมาเล่าเรื่อง EGCG ก่อน ก็คือตัวชาเขียวเองเนี่ยเวลาเขาวิจัยเนี่ยเขาวิจัยทั้งชาเขาไม่ได้มานั่งแยกสารวิจัยคือการแยกสารวิจัยก็มีเช่นงานวิจัยทีอานีงานวิจัย
ค่ะ
EGCG งานวิจัยควอซิตินแต่งานวิจัยชาเขียวเลยอะค่ะทั้งอันเนี่ยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์เนี่ยก็มีงานวิจัยหลายชิ้นค่ะเขาพบว่าทั้งชาเขียวและชาดำค่ะ มีสารออกฤทธิ์ในการป้องกันการเกิดมะเร็ง แล้วเขาก็พบว่ากลุ่มที่ประชากรที่ดื่มชาเขียวเป็นประจำเนี่ยมีอัตราการเกิดมะเร็งน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ดื่ม นักวิทยาศาสตร์ก็เลยสรุปว่าสารตระกูลโพลีฟีนอลต่างๆที่อยู่ในชาเขียวเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการช่วยทำลายเซลล์มะเร็งในการเพาะเซลล์กับสัตว์ทดลองชาเขียวมีงานวิจัยดังนี้มะเร็งกระเพาะปัสสาวะค่ะมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับอ่อน มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งผิวหนัง อย่างเงี้ยค่ะ ที่บอกว่านอกจาก EGCG มันก็ยังมี quercetin และยังมีสารอื่นด้วยที่อยู่ในชาเขียว แล้วเวลาเขาวิจัยรวมก็ออกมาเป็น งานวิจัยที่ตีพิมพ์แบบเนี้ย
ใครที่เป็นมะเร็งนะคะก็สามารถที่จะช่วยตัวเองได้แบบนี้ คุณผู้ชมที่ฟังเราแล้วสนใจนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ข้างล่างนี่เลยนะคะ ค่ะที่ข้างล่างนี้ถามกันเข้ามาได้เลยค่ะแล้วในช่วงปีใหม่นี้เรายังมีแจกด้วยอีกดร.คะเราแจกตัวนี้เลย
Easy
Easy นะคะนี่ค่ะช่วงปีใหม่คือ
เราจะได้ไม่ต้องเตี่ยโต๊ะข้างๆ
ทุกออเดอร์ค่ะ
เวลางานเลี้ยง
นะคะทุกออเดอร์เราแจกอันนี้ด้วยความรักความห่วงใยนะคะจาก
ค่ะ
Top Health Story
สวยสุขภาพดีแบบท็อป
สุขภาพดีแบบ Top Top ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเราสองคนลาละค่ะ สวัสดีค่ะ